ฉ่ำมาก อือหือ ดี ทีเด็ดเลยอะ บอกว่า ทำกินประจำนะ นี่ซองนี้เลยปักตะกร้าไว้ให้แล้ว อื้อหือ หือ หืม อร่อย ทุกคนมาม่าชีสห่อนี้นะตำบ่อยมาก สั่งแล้วสั่งอีกซื้อแล้วซื้ออีกของดีบอกต่อ วันนี้เพื่อนๆได้อะไรทานกันคะ ของเรานี่มาม่าเลยจ้า อันนี้เราไปลวกมาแล้วนะ แต่ว่ามาม่าธรรมดามันก็จะธรรมดาเกินไป นี่ใส่ชีสยืดๆลงไปเลยจ้า อันนี้เป็นมาม่ารสชีสนะที่เราแบบชอบกินมาก เดี๋ยวเราจะใส่ท็อปปิ้งลงไป อันนี้ไม่ได้มีในซองนะ เราซื้อมาเพิ่ม อันนี้คือเครื่องปรุงที่เขามีมาให้ในซองนะ เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงกันก่อนเลย อุ๊ย รีวิวทีไรนะ บ้านเลอะเทอะทุกที นี่ แบบว่ากลิ่นชีสนี่ตีขึ้นมาเลยจ้ะ และอันนี้ก็คือน้ำซอสของเขานะขาดไม่ได้ เจ้มจนสุด นี่มันเป็นพริกเผา ว้าว หลังจากนั้นนี่คือเลยสาหร่ายโรยข้าว อันนี้ซื้อมาใส่เพิ่มนะในซองไม่ได้มีให้ นี่ คือแบบว่าที่บ้านมีอะไรก็กินอย่างนั้นแหละ แหนมจ้ะ แหนมเหลือๆในตู้เย็นนี่แหละ นี่นี่นี่ยี่ห้อนี้เลยจะบอกว่าทีเด็ด เราปักตะกร้าไว้ให้แล้วด้วยนะ เดี๋ยวแกะแหนมก่อน นี่ ใส่แค่นี้เลยแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า ชีสยืดแบบดูดิดูความยืดของชีสด้วย เรากินเองที่บ้านเนาะทำเองกินเองเราจะใส่อะไรเยอะแยะแค่ไหนก็ได้ แต่ว่าไม่ได้มีแค่นี้นะจ๊ะ หลังจากที่เราคลุกมาม่าได้ที่แล้วนะ นี่เลยจ้า ไก่ย่างเทอริยากิที่เราย่างเอาไว้ ว้าว นี่ ฉ่ำๆไปเลยจ้า นี่ เห็ดด้วย เห็ดด้วย ใส่เป็นพิธีพอสองอัน ลุย อื้อหือ ฉ่ำมาก อื้อหือ ดี ทีเด็ดเลยอะ บอกว่า ทำกินประจำนะ นี่ซองนี้เลยปักตะกร้าไว้ให้แล้ว อื้อหือ หือ หือ อร่อย อืม อย่าลืมประจำกันนะ